สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์โครงข่ายและการสร้าง Dataset นะครับในโปรแกรม ArcMap ก่อนอื่นเลยเราเข้าไปที่แฟ้มข้อมูลของเรา จากนั้นสร้างโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวาที่ตัวแฟ้มงาน เลือก New นะครับโฟลเดอร์ จากนั้นทำการตั้งชื่อ หลังจากที่เราได้โฟลเดอร์ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้าง Personal Geodatabase นะครับ คลิกขวา เลือก Personal Database ครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อนะครับ เป็น MyNet จากนั้นทำการสร้าง Feature Dataset นะครับ คลิกขวาเลือก New ให้ใส่ name ว่า Network นะครับ จากนั้นคลิกที่ Net นะครับ คลิก Import เลือกเป็น Street นะครับ กด Add ครับ จากนั้นนะครับกด Next Next แล้วก็ Finish ครับ เราก็จะได้แฟ้มข้อมูลที่อยู่ใน MyNet ของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคลิกขวาที่ Network ของเรา เลือก Import แล้วก็ Feature Class นะครับ Multiple ก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ออกมานะครับ ให้ในช่อง Input นี้นะครับ ให้เราใส่ Path Return แล้วก็ Street ให้เราลากมาทั้งสองตัวนะครับ แล้วกด Add ครับ จากนั้นนะครับคลิกโอเคครับ รอทำการนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็มาคลิกดูว่าเราได้ข้อมูล Path Return และ Street ที่อยู่ใน Network ตรงนี้ของเราอยู่หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกขวาที่ Network นะครับ เลือก New นะครับ มาที่ Network Dataset นะครับ ถ้าในการเปิดหน้าต่างตัวนั้นไม่สำเร็จนะครับ ก็ให้ลองปิดโปรแกรมออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ข้อมูลตัวนี้เดิมกลับมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการคลิกขวา Network นะครับ จากนั้นเลือก New นะครับ ต่อด้วย Network Dataset เหมือนเดิมครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราทำการต่อไปได้นะครับ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อนะครับ ให้เป็น Network นะครับ จากนั้นกด next ครับ คลิก next ครับ แล้วก็ next ครับ แล้วก็ connectivity นะครับ ให้เราดูบรรทัดที่สอง street นะครับ ว่าให้เป็น endpoint หรือเปล่า ถ้าเป็น endpoint เราก็กดโอเคครับ ต่อจากไปนะครับ ก็คลิก next ครับ คลิก next ครับ แล้วก็ next อีกครับ เลือก direction นะครับ จากนั้นนะครับ display length unit ให้เราเปลี่ยนเป็น R meter นะครับ ช่องนี้นะครับ ชื่อคำว่า name นะครับ ให้ให้เราเปลี่ยนเป็น full name ครับ จากนั้นนะครับ คลิก apply ครับ โอเค แล้วก็ next ครับ finish จากนั้นเราทำการนะครับ กด yes ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิก close จากนั้นกด yes ครับ หลังจากที่เราได้รูปนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรามาคลิกเครื่องหมายถูกที่หน้าเครื่องมือออกนะครับ จะเป็น Network Paris Tour แล้วก็ Network ตัวนี้นะครับ ให้เหลือแต่ Street ตัวเดียว จากนั้นนะครับให้เราไป เลือกตัวเครื่องมือ Network Analyst ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับก็ให้ไปที่ Network Analyst นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น New Route นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เครื่องมือ อ่า ตัวนี้นะครับ ทำการ mark จุดลงไปสองจุดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เส้นทางนะครับ คลิกไปเลย เราได้สองจุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ เรา property นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าแสดงของเอ่อ ค่าความสั้นความยาวนะครับ ให้เรามาที่ ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองตัว ก็จะเป็นความสั้นแล้วก็ความยาว เราเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้กดโอเคนะครับ ก็ถ้าจะให้แสดงค่าเราก็กดที่ ตัวนี้นะครับ slope ก็จะแสดงค่าออกมาเป็นค่าที่มีความ เส้นทางที่ระยะสั้นที่สุด จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็ทำการแสดงผลว่า เราจุด ผ่านตรงไหนบ้างนะครับ เราสามารถเลื่อนดูว่า บริเวณไหนที่เราสามารถ ผ่านจากจุดระยะสั้นตัวนี้ได้นะครับ ก็จะดูเป็นแผนที่ตัวนี้ ได้เหมือนกันนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ remove ข้อมูลตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการคำนวณพื้นที่ที่ให้บริการนะครับ โดยไปใช้ข้อมูลตัวเดิมนะครับ สร้างจุดก่อน อ๋อไม่ใช่ครับ เข้าไปที่ Network Analysis นะครับ เลือก New Service Area นะครับ จากนั้น ทำการสร้างจุด พื้นที่ให้บริการนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Service Area Property นะครับ ในช่อง Analysis Setting นะครับ ในช่องนี้นะครับก็ให้เราเปลี่ยนเป็น Minute อยู่แล้วนะครับ ก็ ช่องต่อมานะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่ หนึ่ง นาที สาม นาที และ ห้า นาทีนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดค่า Solve นะครับ เพื่อให้แสดงผล ค่าแสดงผลนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงพื้นที่ที่การให้บริการทั้งหมดที่เราได้สร้างไว้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีให้ดูง่ายขึ้นนะครับ โดย หนึ่ง นาทีให้เราเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับ ใน สาม นาทีให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ และ ห้า นาทีให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลตัวนี้มานะครับ เราก็ทำการ remove ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการคำนวณพื้นที่อุบัติเหตุและ หาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ นั้นนะครับให้เข้าไปเลือก New Closest Facility นะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ Facility นะครับ แล้วเลือกตัวเครื่องมือที่ Create Network Location นะครับ ก็คลิกพื้นที่ที่เราจะให้เป็น โรงพยาบาลนะครับ ต่อไปนะครับตั้งชื่อโรงพยาบาลให้มันด้วยนะครับ เป็นชื่อเป็นที่เรา สามารถจำได้นะครับ หลังจากที่เราได้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลแล้วนะครับ เราก็มาที่ Incident นะครับ เป็นอุบัติเหตุ จากนั้นทำการคลิกพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสีให้มันด้วยนะครับ ให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ โรงพยาบาลใช้เป็นสีฟ้า ถ้าเราไม่ชอบเราก็เป็นสีได้นะครับ เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้หมดทุกช่องเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้มาตั้งค่านะครับที่ Closest Facility Properties นะครับ ให้เราตั้งค่าเป็นเมตรนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ต่อมาให้แสดงผลนะครับ เข้าที่ slope นะครับ เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ออกมา ข้อมูลที่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะสามารถหาพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ remove ข้อมูลตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้างข้อมูลโกดังกับร้านค้านะครับ ให้เราเข้าไปที่ New โอ ดี Cosmetic นะครับ เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้มา ให้เรามาเลือกแท็บข้อมูลนะครับ Create Location ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกโกดังลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเปลี่ยนชื่อให้มันด้วยนะครับ ต่อมานะครับให้คลิกไปที่ destination นะครับ ให้เราเลือกข้อมูลเป็นร้านค้า เราก็สร้างจุดลงไปเลย ต่อไปนะครับก็เราก็ทำการเปลี่ยนสี location ร้านค้านะครับ ให้เป็นสีม่วง ต่อมาให้เข้าไปที่ โอ ดี Cosmetic Property นะครับ ให้เลือกเป็น ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะไกลนะครับ ให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ต้องการให้แสดงผลก็เข้าไปที่ slope นะครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลตรงนี้มานะครับ เราก็จะดู ข้อมูลที่เป็นตารางนะครับ กดที่คลิกขวาลายนะครับ แล้วก็ Open Attribute Table นะครับ จากนั้นก็ทำการดูข้อมูล ของ Attribute นะครับ ส่วนข้อมูลที่เป็นลายตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีเส้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองสามารถเปลี่ยนดู ให้คลิกขวานะครับ ตรงที่เป็นแถบเส้น ของสีนะครับ ครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับโกดังที่ใกล้กับร้านค้า ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบการเสนอ แลบ ที่สิบเพียงเท่านี้นะครับ